สวัสดีครับทุกๆ คน วันนี้ผมจะพามาดูห้วยหนอง หนองน้ำ มีประโยชน์ต่อชุมชนหมู่บ้านนะครับ ได้กินปลา เฮ้ย โอ้ โอ้ ปลาซิวครับ ปลาซิว กุ้ง หมกต้ม เลือกกุ้งไว้เนี่ยนะ เห็นปะ จะซื้อเอาดอกกุ้ง นี่ปะ เออ เอาแต่กุ้งเลย ใส่น้ำให้ดี อย่ามันตายเด้อ ซื้อปล่อย <laughs> ไปนอกสระ กุ้งครับ นี่ครับ ได้กุ้งและปลาซิว นี่ครับ กุ้ง นี่ครับ นี่ครับ กุ้งครับ กุ้ง ครับ ซื้อกุ้งไปปล่อยครับ นี่ครับ ตัวมันไข่ครับ ท้องเขียวๆ นี่มันไข่มี นี่ครับ นอกสาข่อยดิ นอกสากุ้งข่อยหลาย เวลาอยากกินยามแลงก็เอากระเซอไถเอา ให้มันแผ่นะ ฮะ ไม่หยัง ครับ กุ้งครับ กุ้ง พามาดูกุ้ง ปลาซิวครับ ปลาซิวเยอะมากครับ ปลาซิว นี่ครับ ปลาซิว นี่ครับ โอ้ย มันอยู่ฝั่งพี้เบิด เจ้าคือว่ามานั่งฝั่งพี้
ไป
จะตกน้ำ
ก็สิดวง
<laughs>
แล้ว ถ้าตกคือหยังนี่จังว่าบ่ไป
มันบ่ ปลาซิวบ่ค่อยไปฝั่งนะ เพราะว่าฝั่งนี้มันลึก
มันสั้น
เออ มันสั้น ปลาเลยมาอยู่ในฝั่งนี้
แต่ย่างเลาะอันนี้ก็ยังสิล่มสิหยังมีเบิดอยู่
ไถอีก ตุ้มไถอีก
บ่ว่าซั่น เมื่อยแล้ว
นี่ครับ เออ แม่นอยู่ บืดแล้วปลาซิวเนาะ
ว่าเห็นตุ่มใส่ห้วย กูไปหาเอาสะดุ้งมาตึกกันนะตุ่มวะ ขามันหัก เอาอันนี้แล้วนี่ไม้สังคำนี่ละ
ว้า
ขาเลย เอามีดลงมานำพร้อมนี่วะ
เออ ไม้ไผ่ไอ้นี่แหละ ได้คือกัน นี่อ่อนอยู่ เจ้าหาลำนี่หน่อยมัน นี่ครับ ปลาซิวครับ ปลาซิว ปลาซิวนา ตัวเล็กตัวใหญ่ ขี้ขมนะครับ ปลาซิวนี่ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบครับ ปลาซิวขี้ขม นี่ครับ แต่เก่าพ่อเฒ่าข่อยลาวเอาตุ่มมาใส่ถืกอยู่ กุ้ง ไว้ใส่หลายมื้อละ นี่ไทยครับ ปลา โอ้ อย่าลืมกุ้งเด้อตุ่มเด้อ เลือกเด้อ กุ้งเล็กกุ้งใหญ่ ปลาซิวมันกับมกเลย ไป ก็มาเกี่ยวหญ้าครับ ก็พอดีมาเดินดูปลา คนจับปลาซิว ก็กุ้งนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิม วันนี้หญ้าอ่อนหญ้าแก่ปนกันครับ เมื่อวานนี้หญ้าอ่อนล้วนๆ วันนี้หญ้าแก่ แก่มั่งอ่อนมั่งครับ สบกันอยู่ที่สวนมะเขือเทศนะครับ ที่ผมเคยลงคลิป มะเขือเทศเป็นลูกแล้วครับ สุกแล้ว มะเขือเทศนี้เอาไปผัดเปรี้ยวหวานครับ อร่อยมากเลย ผัดเปรี้ยวหวานนี่ครับ มะเขือเทศ ก็ลูกเหลืองๆ พ่อมาเกี่ยวนี่พ่อ เอามานี่ ลงมาข้างล่างน่ะ ก็มากับพ่อตาครับ สองคน นี่ นี่ครับ หญ้าอ่อน นี่ครับ นี่ครับ ก็พอดีนะครับ หญ้านี่เกี่ยว วัวกินดีเหมือนกันครับ หญ้านี่ นี่พ่อลงมานี่พ่อ ไม่แก่แล้ว ไม่เอาแล้ว วัวไม่กิน เนี่ยมาเอาร่องเนี่ย มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ นี่พ่อไปเอาร่องเนาะ นี่เลยพ่อ ร่องนี่ นี่ เออ เอาร่องนี่ นี่ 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 ไม่เหมือนกัน นี่ ตรงนี้มันหนาๆ นี่ครับ หญ้าหนาๆ นี่ ดีอยู่ ก็เกี่ยวรัดกัน พอจะไปเอาฝั่งโน้น นี่ครับ นี่ครับ มะเขือเทศสุกแล้วครับ มะเขือเทศ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ นี่สุกแล้วครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม